กั้ง หอยเชลล์ ปู มันยากมากเลยนะมันมันโจทย์มันยากมากเลย
อืม
แม่บอกถ้าเราทำอร่อยอ่ะ มันไปได้อยู่ตรงไหนก็ไปได้
In two hundred meters, your destination will be on the right.
ผมเป็นคนเขาใหญ่ เป็นคนปากช่องตั้งแต่เด็กเรียนอนุบาลยันม
อืม
หก จบม หก ก็ค่อยเข้าไป กรุงเทพ เราไม่เราไม่เรียนดีกว่าเรียนได้เทอมเดียว
อืม
ไม่เรียนเราติดเที่ยวอ่ะลุงผมถามว่าเฮ้ยไปนอกไหม เขาก็เลยส่งผมไปซิดนีย์เราไม่ได้มีตังค์เยอะก็ไปทำงานส่งอาหารตามบ้าน ทำงานในครัวอะไรเงี้ยครับ ทำได้อยู่ปีครึ่งติดการพนัน เข้าคาสิโนก็กลับมาใหม่
อืม
กลับมาตอนนี้ก็มาเรียนอนุปริญญาอีกสองปีแม่ก็ถามอีกว่าจะทำงานเมืองไทยหรือจะกลับไปอยู่ที่นู่นได้ ใบ cert จบการโรงแรมก็ไปเข้าเชฟก็เป็นครัวไทยธรรมดาทั่วๆไปก็เป็นเด็กล้างจานทอดยำแกงผัดอยู่ซิดนีย์มาทั้งหมดไปกลับอะประมาณแปดปี ก็ได้วิชาในครัวมามาเรียนป.โทที่
ที่
รามคำแหง กอล์ฟ management มันคนละ feel ผมชอบตีกอล์ฟชอบ เราจะไป turn pro แต่เรารู้ว่าศักยภาพเราอ่ะ มันไม่ไหวดีเพื่อนผมจากซิดนีย์อ่ะโทรมาตามอยู่บริษัท Food Republic ก็เลยตัดสินใจไปอยู่ไปอยู่มาอยู่ไปสิบปีพี่แต่มันสนุกพี่เพราะว่ามันทุกอย่างมันใหม่สำหรับผมหมดเลยความเห็นไม่ตรงกับผู้ใหญ่ที่ที่เมืองนอกก็เลยตัดสินใจว่า ออก ตรงนี้สมัยก่อนเป็นป่ากล้วย
ป่ากล้วย
ใช่พ่อแม่ ทำกล้วยไว้แจกตรงนี้ห้าไร่แต่ใช้ที่ตรงนี้ ร้านผมประมาณสักร้อยกว่าตารางเมตร
ร้อยกว่าตาราง
ผมมองว่า เขาใหญ่อ่ะก็เป็นฝรั่งส่วนมากก็เป็นฝรั่งเยอะทั้งทั้งเส้นอ่ะเขาใหญ่เราเอ๊ะอะไรที่มันขาดไปเฮ้ยเราชอบเราชอบกินข้าวอาหารจานเดียว
อืม อืม อืมอืม
ชอบสตรีทฟู้ด หนึ่งนะเราเราเป็นคนที่นี่เราเราอยู่มันมานานมากเราก็หนึ่งไม่มีกั้งมันทำทำยาก
อืม
เพื่อนที่ซิดนีย์นี่แหละ เป็นซัพพลายเออร์ เกี่ยวกับอาหารซีฟู้ดคาเฟ่กะเพรากะเพรากระเทียมข้าวผัดสามอย่างเอง
อืมโอเค
พวกเปิดมันมีแต่ส่วนมากจะเป็นอาหารฝรั่งแต่ผมอะเป็นกะเพรา
อืม
เสียงเสริงอะไรเงี้ยมันทำให้ดู
น่ากิน
สำหรับผมนะสำหรับผมว่าดูน่ากิน
อืม
รสชาติที่เราชอบแล้วกัน
อืมอืม
แล้วสูตรเนี้ยมันใครผัดก็ได้พี่เพราะผมจะมีน้ำซอสหนึ่งน้ำซอส ผมว่ามันหอมกระทะนะพี่ นี่แหละซอสที่ผมบอก กะเพราที่เราที่เราปลูกไว้เองเลยครับ เนี่ยครับ ผมไปซิดนีย์ผมไปอยู่เหมือนตำบลอะ ตำบลแรกที่ผมเข้าครัวแบบจริงจังอะคือ rosebay แล้วสมัยก่อนอะผมนามสกุลกุหลาบ ก็เลยเอาชื่อเนี้ย ร้านมินิมอลสีขาวดูน่ารัก เข้ามาเปิดเพลงฮิปฮอปอาหารไทยจ๋า ถ้ามาเขาใหญ่อะถ้านึกถึงอาหารจานเดียวอะผมอยากให้นึกถึงที่นี่ เดี๋ยวนี้ใครก็อยากเปิดร้านพี่ อยากให้แบบชอบจริงๆชอบมันจริงๆแล้วค่อยค่อยมาทำ ทำด้วย ความรักมัน ทำค่อยๆทำ อย่าไปมองร้านที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว ให้มองว่าเราจะอดทนอยู่กับมันได้นานขนาดไหน ของ แฟนผม ก็เป็น ก็ กุหลาบต้นกุหลาบทารากอน มันเป็น ของฝรั่งเศสพี่ไว้ใส่อาหารหอมเป็น herb หนึ่ง พี่ลองดมมันจะมันเอกลักษณ์มันแบบดีมากพริกที่เรามาผสมหนึ่งใน หนึ่งในสาม อันนี้ก็เป็นโรสแมรี่ นี่โรสแมรี่เราก็ปลูกเองไว้ตกแต่ง อันนู้นก็มะม่วงหาวมะนาวโหผมก็เป็นอะโวคาโด อนาคตน่าจะเป็นน้ำน้ำปั่น ตอนเปิดร้านแรกๆแถวเดียว แล้วมันไม่พอ ก็เพิ่มเป็นสองแถว สวนข้างหลังอีก ออร์แกนิกสุดๆให้ดูเลยว่ามันมันออร์แกนิกเพราะว่าแมลงเนี่ยกินใช้ไม่ได้อย่างเงี้ย อันนี้ใบเตยใบเตยเนี่ยใช้ทำขนม ไม่อยากไปเลยพี่กรุงเทพผมไปเช้าเย็นกลับมาเป็นเวลาปีครึ่งแล้วไม่เคยนอนค้างเลย <laughs> สองเดือนครับมันก็เลย ไม่ไม่ยังไม่โต น่าจะได้อีกสักสองเดือนน่าจะดีขึ้น แต่นิวซีแลนด์มันก็มีแหละเป็นเหมือนเป็นโรงนาที่เก็บเก็บเก็บของเขาอะ ที่ยุโรปอะไรเงี้ยผมก็ทำมา มันก็ผสมไทยด้วยมีจั่วมี
อืม
มีอะไรเงี้ย
อืม
แล้วไปเจอแบบแบบเราก็ดูใน Pinterest ด้วยความชอบส่วนตัวด้วยเราต้องการให้เข้ามานั่งแล้วสบายตา
อืม อืม
เราก็เลยเลือกสีขาว
ครับ
สีขาวเนี่ยมันได้คาเฟ่กับ
อืม
กับความความสบายตาก็คอนเซ็ปต์มันจะมีสามอย่างก็คือถ้าสีนะที่ขาวไม้เขียวขาวก็คือตัวอาคาร
อืม
ไม้ก็คือวงกบประตูโต๊ะแล้วเขียวเขียวก็คือเขียวธรรมชาติ
อืม อืม
เขียวก็คือต้นไม้อะไรเงี้ยก็เลยเอามาประกอบกันผมต้องการฝ้าสูงเพื่อความโปร่ง
อืม อืม
ผมยกไปสามเมตร
สามเมตรอืม
หน้าต่างเนี่ยให้เห็นภูเขาหมดเลย
อืม อืม
ให้เห็นต้นไม้ให้เห็นแบบทุกอย่างอะไรเงี้ยครับร้านเล็กๆร้านหนึ่งในเขาใหญ่
ครับ อืม
มันก็ทำให้ผมแบบเออยังรู้สึกว่า
อืม
มีคนเขาแบบสนใจในตัว
อืม
rosebay
อืม
ว่ามันเติบโตมันคลอดมาได้ยังไงความสุขอ่ะมันต้องเป็นที่ตั้งถ้าเรามีความสุขอะพี่เราทำมาด้วยใจอ่ะเดี๋ยวเงินทองมันเข้ามาเอง
อืม
อาจจะไปเก็บประสบการณ์มายี่สิบปีอยู่ออสเตรเลียก็แปด
อืม
อยู่ไทยอีกสิบเอ้ยสิบก็สิบแปดปีกว่าจะได้ร้านตั้งใจอย่างเดียว
อืม
ตั้งใจทำค่อยๆทำ
อืม
ผมว่าเดี๋ยวลูกค้าเขาสอนเราเองว่าเขาอยากได้อะไรค่อยๆต่างคนต่างปรับอีโก้เราบางทีมัน
อืม
ไม่ได้มันต้องคนละครึ่งทางของฝากก็คือไอ้ pineapple ก็คือขนมสับปะรด
อืม อืมโอเค
อะไรเงี้ยครับ พยายามนะของไทยเราพี่ลองสังเกตจะเป็นคอนเซ็ปต์ที่ยังเป็นไทยอยู่ก็มีเค้กบ้างแต่แต่แต่ยังไม่ได้แต่งหน้าเค้กอะทั้งเส้นทานได้หมดอันนี้คือของแฟนตั้งแต่แรกคือชอบ
อืม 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 เด่นยังไงครับ
มันหอมกลิ่นควันเทียน